สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กับเพื่อนๆช่อง Silanee by Tarot นะคะ ก็ห่างหายกันไประยะหนึ่ง <laughs> ก็ด้วยความคิดถึงก็กลับมากลับมาแล้วนะคะ พร้อมทั้งกายและใจเหมือนเดิมตามความตั้งใจของผู้จัดในช่องนี้นะคะ สำหรับวันนี้ เป็นยังไงกันบ้าง ทำงานมาทั้งวันแล้ว เหนื่อยมากไหมคะ โอเคเนาะ ถ้าเหนื่อยมากเราก็มาใช้หัวข้อแบบเบาๆสบายๆดีกว่า อาจจะมีฉากใหม่เพื่อเพื่อนๆนะนะคะ ก็ลองดูว่าชอบกันหรือเปล่าเนาะ วันนี้ตัวจุ๊บเองก็มีหัวข้อมาให้เลือกเลยคือ อยากรู้ใจเธอนะ ไปอยากรู้ใจเขาทำไมนี่ก็ยังมีสามกองให้เลือกเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ก็จะมีพี่หญิงมาให้เลือกสามสีเลย ที่หนึ่งสีน้ำเงิน กองที่สองสีเขียว กองที่สามสีม่วงนะคะ เพื่อนๆมีสมาธินิดนึง ลองเอาแบบใจเบาๆ สบายๆ ไม่ต้องคิดอะไร ไม่ต้องกังวล ลองดูนะคะว่าเพื่อนๆจะเลือกไพ่กองไหนนะ หลับตาสักหนึ่งนาทีก็ได้ แล้วก็ถ้าสบายใจและเบาใจและลองลืมตาแล้วเพื่อนๆดึงดูดที่กองไหนก็เลือกได้เลยนะคะ อ่า งั้นเดี๋ยวจุ๊บจะขอเริ่มที่กองแรกก่อนเลยนะ กองที่หนึ่งคือกองนี้เนาะ ขออนุญาตกองที่หนึ่งสีน้ำเงินนะคะ อ่า โอเค อันนี้คือเป็นไพ่ Energy หลักนะ ที่เพื่อนๆได้ดูกันไปแล้วเดี๋ยวจะมาเปิดเป็นใบสุดท้ายอะนะคะ อย่างแรกเลยตอนแรกเลยเรามาดูกันก่อนว่า เรื่องราวของเพื่อนๆกับคนคนนั้นคนที่เพื่อนๆนึกถึงเนี่ย เป็นอย่างไรมาเนาะโอเคนะคะ สำหรับกองที่หนึ่งอะนะคะ เรื่องราวของเพื่อนๆ เหมือนมีการทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยทิฐิของใครคน คนใดคนหนึ่งอะเนาะ แต่ว่าก็ยังมีการ เฝ้ามองกันอยู่ เหมือนอยู่ทางไกลไหมคะ คนของเพื่อนๆเนี่ย ดูจะเป็นคนที่มีความสามารถทำงานเก่ง แล้วก็เก่งหลายด้านด้วยอะนะ แล้วก็มี พลังงานของธาตุไฟ นะคะ เมษสิงห์ธนู หรืออาจจะเป็นคนที่ต้องสื่อสารกัน คือ ต้องใช้การแชทการพิมพ์กันมากกว่าที่จะมาเจอหน้ากันน่ะ อืม อาจจะเป็นคนทางไกลหรือเปล่า แต่เขาเป็นคนเก่งนะคะ คนคนนี้ คนที่เพื่อนๆนึกถึงเป็นคนเก่ง แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีทิฐิมีความดื้อรั้นในตัวเองพอสมควร ถ้าใช่ไปต่อนะคะว่า ตอนนี้ เขาคิดแล้วก็รู้สึกยังไง กับเพื่อนๆเนาะ ตอนนี้เขาคิดยังไงหรอ จริงๆเขาก็ยัง เขายังคงเป็นคนที่มีความหนักแน่นในเรื่องของความรู้สึกอยู่นะคะ คนคนนี้เนาะ เขาก็ยังมองว่า การที่ได้เจอได้พูดคุยหรือว่าได้มีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆเนี่ย มันก็ยังเป็น เป็นเรื่องราวที่ดีๆที่ได้เกิดขึ้นในชีวิตเขาอะนะคะ ยังคงยึดมั่น ยังคงถือเพื่อนๆไว้ ยังคงมี ยังคงเก็บเพื่อนๆไว้ในใจอยู่ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันจะมีการนิ่งเงียบ หรือหยุดพัก คำว่านิ่งเงียบหรือห่างหายไปเนี่ย ไม่ได้หมายความว่าเขาจะ เลิกขาดหรือว่า จะไม่ติดต่อกลับมามาอีกอะนะ แต่ว่ามันเป็นการนิ่งเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะนะคะ เขาก็ยังคง มีความ เขาเรียกว่ายังไงอะ ยังคง เก็บเพื่อนๆไว้ ในส่วนลึกของหัวใจอยู่ดี ถ้าเกิดสมมติว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้มันมีการจบไปแล้วอะนะคะ มันก็ยังมีโอกาสที่มันจะได้ วนเวียนกลับมาเจอหรือว่าวนเวียนกลับมา ได้ ปฏิสัมพันธ์กันอีกอะ มันยังจบไม่จริงอะ อืม เราก็มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์กันนะคะ ว่าในอนาคตจะเป็นอย่างไร Six of Pentacles The Devil อืม Six of Wands อ๋อ Six of Swords แล้วก็ Five of Wands อืม มันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังก็ ก็ถ้ากลับเข้ามากันอีกก็ยังจะมีการไฟกันอยู่ดีอะ <laughs> แต่ว่า Six of Pentacles The Devil หรือแม้กระทั่งเป็น Six of Swords แล้วก็ Five of Wands เนี่ยนะคะ ก็ยังมองว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไม่จบ มันยังจะต้องมีการวนเวียนกลับมาเจอกันอีก Six of Pentacles การกลับมาในครั้งนี้มันอาจจะทำให้เพื่อนๆรู้สึกว่ามันมีความยุติธรรมกันให้การรับมันอาจจะดีขึ้นนะนะคะ อาจจะเป็น อาแต่ก่อนเนี่ยมันอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งให้ ให้มากกว่า หรือว่าเป็นฝ่ายรับมากกว่า แต่ว่าความสัมพันธ์ในอนาคตเนี่ย ถ้าได้มีการกลับมาเจอกันอีก หรือว่าได้มีการกลับมาพูดคุยกันอีกเนี่ย ความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ชั่งตวงในเท่าๆกันน่ะ ไม่มีใครได้หรือมากกว่า หรือการไม่มีการให้มากกว่า อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะค่อยๆ ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป มันจะค่อยค่อนข้างต้องใช้เวลากับความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างมากเลยแหละ แล้วก็ ก็ยังต้องมีการไฟต์กันอีก <laughs> มีการทะเลาะกันบ้าง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือมันอาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งถือ ถือทิฐิ หรือมีใครคนใดคนหนึ่งเป็นเด็ก เด็กกว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้ ด้วยนิสัยด้วยอายุอะไรเงี้ย อาจจะทำให้มีการทะเลาะเบาะแว้งกันค่อนข้างบ่อยเนาะ อ่า แล้วเรามาดูกันนะคะว่าไพ่นางฟ้าบอกอะไรกับคุณบ้าง อืม ค่ะ ไพ่นางฟ้าเองก็บอกว่า express your love อะนะคะ ก็การแสดงออกซึ่งความรักก็ยังเป็นเรื่องราวที่ดีสำหรับคู่ของคุณอยู่นะ เพราะว่ามันอาจจะมีการได้มี commitment หรือว่าได้พัฒนาความสัมพันธ์กันได้กันอีกขั้นหนึ่งอะ อ่า แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงขั้นนั้นเนี่ย เราก็ต้องรู้จักที่จะ love yourself first เราต้องรู้จักรักตัวเราก่อนนะคะ รักตัวเองให้เป็นนะคะ ก่อนที่เราจะไปมอบความรักที่ดีไร้ซึ่งเงื่อนไขเนี่ยให้กับอีกฝ่ายหนึ่งอะเนาะ ก็ keep an open mind เพราะฉะนั้นต้องมีการทั้งแบบว่าต้องมีการเรียนรู้ที่จะเปิดใจในความแตกต่างของแต่ละคน คนสองคนที่มีโอกาสได้โคจรมาพบกันน่ะ มันก็คงจะต้องมีทั้งความต่างและความเหมือนใน ใน ใน คนทั้งคู่อะนะคะ แต่ว่าถ้าเราเลือกที่จะคบกันแล้วเนี่ย สิ่งหนึ่งที่สำคัญในความสัมพันธ์เลยคือ การเปิดใจที่จะเรียนรู้กันและกันให้มากขึ้นน่ะ ปัญหาต่างๆมันอาจจะน้อยลงอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้ที่เราต้องทะเลาะกันหรือว่ามีปัญหากันเนี่ย มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเรียนรู้กันและกันน้อยเกินไปนะคะ ส่วนเราก็มาดูไพ่ใบสุดท้าย โอ้ Energy เดิมดีมากเลยอะ ไพ่บอกว่าให้เราจอย คือให้เรามีความสุข ให้เราเรียนรู้ในสิ่งที่มัน ที่มันเกิดขึ้นน่ะนะคะ เข้าไปจอยกับมันในทุกๆเหตุการณ์ แล้วทุกๆเหตุการณ์นั้นน่ะ มันจะมีข้อคิด แล้วก็มี มีอะไรดีๆแฝงอยู่ในตรงนั้น เราเลือกเอาข้อคิดแล้วก็เทคนิค การแก้ปัญหา การเรียนรู้ในปัญหา มาปรับใช้ แล้วคู่ของคุณนะคะ มันจะเป็นคู่ที่สามารถแบบเดินต่อกันไปได้อะ จนมี คอมมิตเมนต์ ได้ อืม สำหรับไพ่กองแรกอะนะคะ ก็ยังมองว่าก็เป็นไปในทางที่ดีนะ บนเส้นทางของความรัก มันก็คงมีบ้างสำหรับอุปสรรคและปัญหานะคะ แต่ถ้าเราเลือกที่จะให้โอกาสกันและกันอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็เลือกที่จะลองเปิดใจในสิ่งที่มันเข้ามา แล้วก็แก้ไขปัญหาร่วมกันเนี่ย จุว่ามันน่าจะดีนะ อืม ถ้าเรารักกันมากพอนะคะ อ่า กองที่สอง สีม่วง วันนี้มีสีม่วง สีม่วงสวย ใช่หรือเปล่าอ่ะ สับสนไหมเนี่ย อ่ะ ไม่เป็นไร อันนี้คือไพ่ Energy หลักจะเปิดใบสุดท้ายนะคะ ก่อนอื่นเลย เรามาลองดูกันว่าความสัมพันธ์ของพวกคุณเนี่ยเป็นมากันยังไงเรื่องราวก่อนที่จะมาพบรักกันเนี่ย พระเอกนางเอกเนี่ยเป็นยังไงมาเนาะไหนอุ้ยอืมโอเคสำหรับความสัมพันธ์ของคุณนะนะคะ อืม มันก็ดูเหมือนว่าพบรักกับคนทางไกลหรือเปล่า คนที่มีวุฒิภาวะเยอะๆ มีไม่ใช่เยอะๆ พูดผิดตกภาษาไทย คนที่มีวุฒิภาวะสูง มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานค่อนข้างมาก ถ้า อ่า มองอย่างนี้ก็อาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้ อืม เป็นชาวต่างชาติได้ที่มีอายุมากกว่าคุณ หรือถ้าไม่ได้มากกว่าคุณก็คือหมายถึงว่าเขามีความรับผิดชอบมากอะ เหมือนถ้าอายุน้อยกว่าเขาก็มีความรับผิดชอบ มีวุฒิภาวะ มีความสุขุมนุ่มลึกเหมือนกับคนที่แบบมีอายุมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ความสัมพันธ์ของพวกคุณมันดูเหมือนว่ามันจะ อืม มันจะมีความสตริก มีความอึดอัดกันอยู่อะนะ จน จนเป็นสิบ สิบไม้เท้า เอ่อ แล้วก็ ถ้าเกิดสมมุติว่า เป็นคนทางไกลมีมีโอกาสเป็นคนทางไกลได้แบบว่าชัดเจนมากเพราะทั้ง The World ทั้ง The Emperor ขึ้น แล้วก็ มี Energy ของธาตุไฟชัดเจน เนาะเป็นคนทำงานเก่งอะเป็นคนที่มี passion ในการทำงาน เป็นคนที่ ไม่แสดงออกในเรื่องของความรู้สึกด้วย The Emperor ต่อให้รู้สึกมากขนาดไหนก็ไม่แสดงออก จะเป็นคนนิ่งๆเงียบๆจะมีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองค่อนข้างสูง จ้ะ อ่ะมาดูสิคะว่าตอนนี้เขาคิดและเขารู้สึกยังไงกับเราเนาะ ดูไพ่แล้วเนาะ Five of Pentacles Ace of Pentacles Five of Wands ไพ่อืม มันก็จะมีการ เริ่มต้นหรือว่ามีโอกาสดีๆเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะแต่ว่าความเป็นตัวของตัวเอง ในในความสัมพันธ์เนี้ยก็จะทำให้ยังคงต้องมีความขัดแย้งกันอยู่อ่ะมันยังมีความ มีความรู้สึกว่า อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ต้องตาม มากๆอีกฝ่ายหนึ่งก็จะแบบ จัดๆ <laughs> มันก็เลยเหมือนกับว่าเออถ้ามีการทะเลาะกันบ้างพอกรุบกริบ แต่ว่า ส่วน Seven of Wands เนี่ย ขอตีได้สองแบบเลยคือหนึ่งคือเขาเองก็พยายามที่จะ ปรับตัวเข้ากับความสัมพันธ์นี้แล้วก็ต่อสู้กับความสัมพันธ์นี้ต่อไป เนาะถ้าว่าเขามีความเป็น Emperor สูงเขาอาจจะลดลงหรือเอ่อ มองในมุมของคุณมากขึ้นน่ะหมายถึงพร้อมที่จะต่อสู้กับความสัมพันธ์นี้ต่อค่ะหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือเขากับพอทะเลาะกันบ่อยๆอ่ะเขากลับไม่ชอบที่จะมีการทะเลาะกันแบบอย่างเงี้ย เขาอาจจะมีการสร้างกำแพงขึ้นมาในความสัมพันธ์หรือว่าระหว่างเขากับคุณ ก็ได้ ตีความได้สองแบบอืม เอามาดูแนวโน้มความสัมพันธ์กันนะคะว่าจะเป็นอย่างไรเนาะ อุ้ย มีทั้ง The Star The Moon ขึ้นมาเลยอ่ะอืม อืมสำหรับไพ่กองนี้นะคะมันก็ มันจะมีการตัดสินใจอะตัดสินใจว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ในอนาคตนะนะคะมีทั้ง The Star มีทั้ง The Moon มีทั้งไพ่ที่แบบเป็นความหวังที่แบบเออเฮ้ยเดี๋ยวเหมือนมันจะดีสับสนในตัวเองมี The Moon ด้วยคือบางทีอาจจะมีความอึดอัดใจหรือว่าความคลิเอ่อ คิดกังวลกับความสัมพันธ์นี้ค่อนข้างพอสมควรอะนะ แล้วก็ อาจจะทำให้เกิดภาวะที่เหมือนกับอึดอัดหรือว่ารู้สึกนิ่งๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เนาะ บางที มัน มัน สำหรับ สำหรับผู้อ่านนะ รู้สึกว่าไพ่กองนี้ดูอึดอัดมากจริงอะ มากๆเลย เอ่อ มองอย่างนี้ก็แล้วกันว่า มันก็ไม่ได้แบบ อึดอัดกันไปซะทีเดียว มันยังมีไพ่ของ The Star ขึ้นอะนะคะ มันยังมีไพ่ของความหวังขึ้นอยู่อะ ก็ สู้ๆลองดูเนาะ มาดูสิคะว่าไพ่นางฟ้าเขา แนะนำอะไรเราบ้าง อืม เขาบอกว่า โอเค New Love Retreat Calling in your soulmate Unrequited Love คือความสัมพันธ์เนี้ยนะคะ มันอาจจะมันมันอาจจะยังแบบไม่มากพออ่ะ อาจจะไม่ มันอาจจะไม่มี แรง ที่จะดึงคุณสองคนเข้ามาได้มากพออะค่ะ บางทีคุณอาจจะมีความรักใหม่ๆเข้ามาให้คุณได้ลองเรียนรู้ กับความรู้สึกตรงนั้นน่ะนะคะ Retreat แล้วก็ Calling your soulmate เขาบอกว่าอยากจะให้คุณหมายถึง ปลดปล่อยตัวเองอะ อ่า Retreat ตัวเองอะ แล้วก็ลองอธิษฐานดูนะคะว่าคุณเองอะมี ความคิดหรือว่ามี ความรักแบบ ที่คุณต้องการน่ะเป็นแบบไหน อืม เราสามารถออกแบบสิ่งที่เราต้องการได้อะค่ะ อ่า มาดูนะคะว่า ไพ่สุดท้ายนี่บอกอะไรกับเรานะคะ ก็สวยดีเนาะ เป็นไพ่ที่ถือว่าสวยงามจริงๆเลย เดี๋ยวนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวจุ๊บขอดูก่อนนิดนึง อ๋อ เขาบอกกับเราว่าตัวเราเองเนี่ย มีคุณค่ามากพอ เห็นไหมคะ ไพ่หน้าไพ่เนาะบอกอะในขณะที่แบบข้างนอกเนี่ย มีหิมะตกเราเองแล้วก็หนาวมาก แต่มันมีเก้าอี้ตัวหนึ่งที่มันแบบเป็นที่ที่ของเราอะเป็นที่ที่มันใช่ของเราอะมีแสงไฟส่องลงมา มันอาจจะเป็นแสงอุ่นๆหรืออะไรให้เพื่อที่ให้เราไปนั่งพักแล้วมันรู้สึกจากที่มันหนาวมาตลอดแล้วอะเออมันยังทำให้เราแบบยังมีมุมที่แบบ มันใช่ของฉันจริงๆอะค่ะบางทีอะเราเองเราก็มีที่ที่มันเหมาะกับเราจริงๆอะค่ะถ้า ความสัมพันธ์นี้มันดูแบบ เหนื่อยแล้วก็หนักสำหรับเราเกินไปเราก็ลองถอยออกมาดูเนาะแล้วก็ลองเปิดใจกับ อะไรใหม่ๆ เรียนรู้ที่จะ เริ่มต้นใหม่กับตัวเองได้อะนะคะ อ่า ผ่านไปแล้วนะ สองกองนะคะ เรามาดูกองที่สาม คราวนี้กองที่สามคือกองสีเขียว กองสีเขียว ไพ่นี้เนาะ อ่ะ มาดูก่อนว่าเริ่มต้นเนี่ยความรัก นิยายรักนักศึกษาเริ่มต้นมาอย่างไร โอ้ย <laughs> อ่า โอเค นะคะ มันก็เป็น มีชายหนุ่มที่แบบว่าทำอะไรช้าๆ พลังงานของธาตุดิน คิดเยอะ คิดแบบคิดทุกอย่างทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก่อน ก่อนที่จะลงมือทำอะไร แล้วก็ได้ลงมือทำจริงๆด้วยนะ ไฟท์ด้วยอ่ะ แต่ทำไมมันถึงมีการ เจ็บ <laughs> มีความเจ็บปวดในความสัมพันธ์ครั้งนี้ แล้วก็มีความแบบว่า ก็ฉัน อืม เพราะฉันนี่เอง อะไรประมาณนี้ เพราะตัวฉันเป็นแบบนี้หรือเปล่า ตัวเธอตัวฉันหรือเปล่าในความสัมพันธ์นะคะ แต่ว่ามันก็มีการต่อสู้กันมาก่อนหน้านี้แล้วนะ อืม ถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีอะไรเจ็บมากๆอ่ะ มันก็แค่นี้แหละ มันไม่มีอะไรที่จะมากไปกว่านี้แล้วอะนะคะ อ่า มาดูซิว่าณเวลานี้เขาคิดและเขารู้สึกอย่างไรกับคุณนะ โอ้โห อืม จริงเขาก็ถือว่าเป็น หรอ ดูสิ เขาก็เป็นคู่กันนะ คนสองคน The Emperor กับ The Empress มี Seven of Cups แล้วก็ King of Cups มันมีความรู้สึกดีๆ ความรัก ความห่วงใย ทุกสิ่งทุกอย่าง ความมั่นคง ความเป็นผู้นำ ความเป็นผู้หญิงที่เพอร์เฟกต์ อยู่ในคู่ของคุณ อยู่ใน ในมุมที่เขามองอะนะคะ ว่าคุณเองก็เป็นผู้หญิงที่ ที่ ที่สุดแล้วแหละ ที่สุดแล้วแหละของผู้หญิงเนี่ย เออ แล้วก็เขาเองเขาก็พร้อม เขาเองเขาก็เป็นคนที่มีตัวเลือกเข้ามาค่อนข้าง หลากหลายเหมือนกันนะ เขาเป็น The Emperor ที่แบบ มีความ ทะนง ทะนงตัวเองพอสมควรเนาะ แต่เขาก็ยังเป็น King of Cups ก็คือจริงๆก็มองได้ว่าเป็น นอกจากจะเป็นต่างชาติแล้วด้วยเนาะ ก็ยังมองว่าเป็นพ่อม่ายได้นะคะ ก็เป็นผู้ชายที่ค่อนข้างจะ ในขณะที่มีความเข้มแข็งก็มีความอ่อนโยนในเรื่องของความรู้สึกเหมือนเป็นคนสองบุคลิกอะ เออ เข้มแข็งด้วย แล้วก็อ่อนโยนด้วยในตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แต่เขาก็มีความรักแล้วก็ มองว่า เราก็เป็น ที่หนึ่งในหัวใจเหมือนกันนะ อืม มาดูแนวโน้มความสัมพันธ์กันค่ะว่าเป็นยังไง Queen Eight of Pentacles King of อืมก็อยากจะบอกว่ามีทั้ง King ทั้ง Queen ออกมาเลยอะคู่นี้คือแบบว่าบุพเพสันนิวาสอารวาสจริงๆอะจริงๆแนวโน้มในอนาคตก็เป็นไปได้ด้วยดีอะนะคะ เพราะว่ามีทั้ง Queen of Cups ไอ เอ เอส Eight of Pentacles ความสัมพันธ์มันจะค่อยๆอะคือหมายถึงว่าค่อยๆสร้างแล้วก็ค่อยๆไปด้วยกันน่ะเอ่อคือคุณสองคนน่ะถ้ามองจากไพ่แล้วเนี่ย ไม่ปล่อยมือกันหรอก จะค่อยๆสร้างความรักเนี้ยให้เป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไป แล้วก็มันก็ดูมั่นคงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พลังงานธาตุไฟค่อนข้างเยอะ อืม เป็นคนที่ชายหนุ่มคนที่คุณนึกถึงเนี่ยนะ เป็นคนที่ทำงานเก่ง แล้วก็เป็นคนเก่งด้วย อืม เป็นคนที่สามารถ สามารถมองว่าเป็นคนที่มีหน้าที่ความรับผิดชอบค่อนข้างสูง มีวุฒิภาวะค่อนข้างสูงเลยแหละจ้ะ แล้วก็เรามาดูนะคะว่าไพ่นางฟ้าอยากบอกอยากแนะนำอะไรกับคุณ โอ้โห อืม ดีเลิศมากกองนี้กองสุดท้ายปิดทางจริงๆเนาะ Wedding Passion Heart to Heart Conversation แล้วก็ It is safe for you to love เขาบอกอะนะคะว่าความรักในครั้งเนี้ยมันเป็นความรักที่มีแรงปรารถนา มีแรงดึงดูดเข้าหากันค่อนข้างมากพอสมควรเลย ใช่ แล้วก็ Heart to Heart Conversation เขาก็อยากจะให้ใช้หัวใจในการพูดคุยกัน คือพยายามเปิดใจเรียนรู้อะไรในความสัมพันธ์นี้ให้มันมากอะนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า The Emperor เขาจะเป็นคนที่รักนะ แต่ไม่แสดงออก ไม่แสดงออกในเรื่องความรู้สึก แต่บางมุมเขาก็ละเอียดอ่อนแล้วก็อ่อนไหวนะ มี King of Cup อ่า มี Queen of Cup ด้วย มีทั้ง The Emperor มีทั้ง The Empress คู่กันแล้วไม่แคล้วกันแหละ จริงๆแหละ เออ มี Wedding ด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ It is safe for you to love เขาบอกความรักครั้งนี้มัน มันเป็นความรักที่ปลอดภัย มันเป็นความรักที่คุณสามารถไปถึงวันที่จะได้แบบเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาว อยู่ที่ช่วงระยะเวลาของการเดินไปของคนทั้งคู่อะค่ะ มันก็คงจะต้องพยายามที่จะเรียนรู้กัน พูดคุยกันให้มาก เพราะว่ามันอาจจะมีความนิ่งเข้ามานะคะะมาดูไพ่ใบสุดท้ายของคุณกันคืออะไร Confusion คือบางทีอะนะคะด้วยความที่อาจจะอยู่ทางไกลกันด้วยอะเนาะ เป็นความสัมพันธ์ของของคนไกลอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้คุณรู้สึกสับสนแล้วก็ไม่เข้าใจในคนคนนี้ ใช่ ไพ่มันอาจจะบอกแบบนั้น เพราะว่าเป็นทั้ง The Emperor เป็นทั้ง The King King of Cups Emperor เขาจะเป็นคนที่มีความ เขาเรียกว่าอะไรอะ นิ่งอะ นิ่งในตัว ต่อให้รู้สึกก็ไม่แสดงออก ต่อให้อยากง้อก็ไม่ง้อ อะไรแบบเนี้ย แต่ว่าในบางทีเขาก็เป็น King of Cup คือเป็นคนที่แบบ โอ้โฮ เป็นคนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ เป็นคนจิตใจดี เป็น เป็นคนที่ อารมณ์อ่อนไหว อ่า เป็น เป็น สนใจในเรื่องดนตรี สนใจอะไรอย่างเงี้ย เออ คืออาจจะมีการสับสนในคนหนึ่งคนแต่มีสองบุคลิก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าในเรื่องของความรักมันก็คงไม่ยากกับการที่เราจะเรียนรู้คนของเรา ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็ยังมองว่าการเรียนรู้ไม่มีวันที่สิ้นสุดนะ การคุยกันมักด้วย ด้วยหัวใจที่แท้จริง ด้วยความรู้สึกที่แท้จริงเนี่ย ก็จะทำให้ความสัมพันธ์มันไปได้เรื่อยๆอะนะคะ สำหรับวันนี้ จุ๊บเองก็ต้องขอขอบคุณนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดู Pick a Card อี พี ที่สามแล้วเนาะ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในทุกๆกองอ่ะ ทุกๆกองมันก็มีเรื่องราว แล้วก็ความเป็นมาเป็นไปที่แตกต่างกันออกไปอะนะคะ ทุกข์บ้างสุขบ้างในความสัมพันธ์ แต่ว่าถ้าเราเลือกที่จะไม่ปล่อยมือซึ่งกันและกันแล้ว แล้วก็ความรักมัน มันมากพอ ปัญหาอะไรเราก็สามารถแก้ไขกันได้เนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ผู้จัดเองก็คงต้องขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย